ลาจางว่าเปิด ผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา และสา ลงไหล มา เป่าพี่ชายตามมา เป่าพี่ชาย อย่าตามมา อย่าตามมาอย่าตามมา เอ
เจ้าของรถทะเบียนสี่กไก่จอจานเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับขยับรถด้วยยอผู้หญิงพอสำเภาหกศูนย์ห้าเก้าขยับรถด้วยนะครับเก้ากไก่คลคังห้าห้าหกสองขยับรถด้วยหนึ่งมข สี่ศูนย์สามเก้าขยับรถด้วยนะครับ ห้า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฟอดหวานหวานกับลำเพิ่นชมทุ่ง เพิ่นว่าฟังลำเพิ่นแล้วมันสะเวิร์นหัวใจ ส่งมอบงานก่อนลำทีศิลปินจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น น้องฝ้ายนิรุมน
สวัสดีพี่น้องค่ะ
พระเอกช้างเสื้อกระพัน
สวัสดีครับ
พระเอกตันเพชรบ้านแพง
โอ้ยเด็กชายฟังเนื้อทันสาวอีสานห้องทรงมึงไปทงไงกวงอะชมทวงห่วงน้องนั่งเหลียวจองอะทงเที่ยวเลี้ยวตาเห็นผู้ป่าในนาลองหลงในน้ำน้ำตากาเห็นแมงดายิ้มใสใส่กบใหญ่เอ็มห้องผู้ดังกองกองน้ำเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสาวสวนเกียรตินาจอแดนและแอนผมฟองอยู่ลงน้ำเลยนางอาวาสแดนอีสานพันปืนขึ้นแผ่ดังเดียวนั่งลัดเลี้ยวว่าสมทงยังเฮินเดินไปตามคันนาสื่นสมใจยิ่งสิงเอ็นคู่ผู้นางงามใหญ่อยู่ทั้งคนที่ไทยเห็นสกายเกียรติโมผู้โตนนามโดดนี้ จิมพี่ดีใจเรื่องร่าแม่สาวผู้นาง นอนจากลมได้ยินข่าวว่าพวกมาจากกองของแม่ปลาช่วยส่งลอยลองวารีเกียรติโอโตกันกันหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาหอยหกพงเพลงขึ้นมาผู้ไม่เกียรตินาจะน่ารบกวนแมงละงำหน้างออยากโกรธนึกอยากขอโทษโกรธแฟนไม่ส่วนสุดแต่ละสายแดนผู้ควรพ่อกับใจหอยหวนว่าสุเป็นอย่างกัน
สัญญาร้องไปทำน้องมันคงสัญญาร้องไปทำน้องมันคงฝนตกลงทางหกไทยบ้านตึงเย็นใจรถเต้นในอยู่ที่พ้นในฝั่งนี้ไทยเดียวลงไปละนะแล้วระเบิดผู้ของอานามงามหลายเดอีสานเฮาเอ้ยเป็นตะทองเที่ยวเมืองโจรตะเวนละคำคอยสาวน้อยคอยหวนจุกสิ้นล้วนละทองกินแดนมางามตะการเก๋น้อยไม่ไก่น้ำมีมีป่าน้อยป่าไส้แดงแดงเก๋ที่อย่างละมาหมดละจุละแต่แต่ทองไอ้และน้องบ้านป่าขันอ่อนตั้งสะอ่อนในใจแดงใส่เรื่องลาทำมาน้อยละนาเดินหน้าทงใจคนสองต่อต่างก็หวังอะไรขาแห้งถึงหน้าแรงพักมันว่าท่านโดนเดือนหัววนเวียนมาไทยนาเสียไว้เตรียมใจคาดกะลุงน้ำตาไม่ไปพิไทยเป็นปืนปืนบาดวัดเดินพ่อแม่เอิญแม่ลูกซอยคนคอยเอาคนไปไทยนาอยู่สวรรค์ไม่เคยเด่นอยู่สวรรค์ไม่เคยเด่น ครับ
ขอบคุณที่ทำที่รักขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องค่ะ เย้เย้